ได้ดินมาใหม่สองชนิดนะคะ อันนึงทางบริษัทผลิตดินเขาส่งมาให้ดูเป็นตัวอย่าง มาให้ทดลองเป็นตัวอย่าง อีกอันนึงนี่เขาเอ่อมีขายอยู่แล้วก็เลย ยังไม่เคยใช้ของเขาก็เลยเอามาลองใช้ดู เพราะว่า ยังไม่เจอดินที่ถูกใจแบบเออจะใช้อันนี้แหละประจำสตูดิโออะไรอย่างเงี้ยยังไม่เจอนะคะ ก็เลยต้องลองไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นเนื้อดินเนื้อดินอ่าเทราคอตตานะคะ อารมณ์เหมือนดินเกาะเกร็ดบ้านเรานั่นแหละ อันนี้เป็นดินไทยนะคะ ให้เวลาจับแล้วรู้สึกว่าเออมันมันมันได้อยู่มันใช่อยู่ แต่เผาออกมางานจะเป็นยังไงดูอีกที ฝนขึ้นชิ้นงานด้วยแป้นไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ วันนี้ดินกำลังเซ็ตตัวพอดี ก็จะมาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ฝนจะทดลองทั้งปั้นมือแล้วก็ปั้นเครื่องนะคะ ไอ้ดินสีแดงๆเนี่ย เวลาปั้นเครื่อง ปั้นปั้นขึ้นขึ้นทรงดีมากเลย ชอบ ดีกว่าดินสีดำอีก รู้สึกว่ามันอยู่ตัวแล้วก็การทรงตัวมันดีกว่ากันเยอะ จริงๆจะจะตกแต่งชิ้นงานด้วยแป้นหมุนไฟฟ้าก็ได้นะคะ แต่ว่า ฝนอยากจะลองจับดูว่ามันแต่งด้วยมือมันรู้สึกยังไงมากกว่าอะไรเงี้ย เออมันก็ไม่ได้ช้ากว่ากันเท่าไหร่นะ คือถ้าเราถนัดแล้วเรารู้ว่าบางหนามันประมาณเท่าไหร่ ก็ขูดขูดปัดปาดเอาเหมือนปอกผลไม้ก็ไวดีค่ะ อันนี้ปั้นด้วยแป้นไฟฟ้าแต่งด้วยมือนะคะ จะมาตกแต่งด้วยมือ เพราะว่ายังอยากให้งานมีความเป็น handmade อยู่นะคะ ปั้นด้วยแป้นไฟฟ้ามันก็ handmade นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเรามาตกแต่งด้วยมืออีกทีมัน จะให้ character มากกว่าใช่ไหม เพราะว่าถ้าเราแต่งด้วยแป้นมันก็ได้ทรงที่เป็นสมมาตรนะคะ กลมอะไรอย่างเงี้ย กลมหรือเหลี่ยม แต่ถ้าเกิดว่าเรามาตกแต่งชิ้นงานต่อด้วยมือมันก็จะได้รูปทรงที่อิสระมากขึ้น ที่ทำการขีดขีดนี่ก็เพื่อจะได้ทาน้ำดินแล้วก็จะได้ต่อชิ้นงานออกมานะคะ เพราะว่าถ้าถ้าเราไม่ต่อให้ดีๆเนี่ย เดี๋ยวพอมันแห้งมามันจะหลุดออกจากกันนะคะ ฝนก็จะทำการขีดขีดด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีปลายแหลมๆนะคะ ขีดขีด ส่วนกาวดินหรือน้ำดินน้ำสลิปที่จะเอามาต่อชิ้นงานก็ต้องเป็นดินชนิดเดียวกันกับตัวภาชนะที่เราปั้นนะคะ ฝนก็จะเอาที่ฝนขูดออกจาก ตะกี้นี่แหละ ขูดแล้วผสมน้ำแช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะ แช่แล้วก็ให้มันละลาย ไอ้ตัวนี้จะเป็นทำตัวเหมือนเป็นกาวเชื่อมประสานกันนะคะ ต้องทานะคะทั้งสองด้าน อันนี้ฝนจะตกแต่งชิ้นงานด้วยแผ่นดินตัดออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ แล้วฝนก็จะไปประกอบร่างกับอันนั้น ไอ้กลมๆนั่นแหละ ฝนก็จะตัดให้มันแผ่นประมาณหนาเท่าๆกันนะคะ แต่รูปทรงอาจจะไม่เหมือนกันมาก เพราะว่าฝนจะเน้นให้มันออกธรรมชาติหน่อย แล้วก็ทากาวค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันต้องสกอร์ต้องขีดก่อน ขีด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  ขีดมันเข้าไปค่ะ ฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ทาน้ำดิน ฝั่งนู้นก็ขีด ฝั่งนี้ก็ขีดเห็นไหมคะ อ่า อันไหนก็ได้ที่มันปลายแหลมๆให้มันมีพื้นที่ยึดเกาะเพิ่มขึ้น เสร็จแล้วเราก็มาทำการ ทาน้ำดินค่ะ ฝนใช้พู่กันนะคะในการจุ่มน้ำดินแล้วก็มาทาทา ใครถนัดใช้มือก็ใช้มือค่ะ แต่บางคนเขาก็ใช้แปรงสีฟันนะคะ ทาแล้วก็เหมือนขัดอะเหมือนสีฟันไปด้วยเพื่อเพื่อให้กาวมันเกาะยึดเนื้อภาชนะดีขึ้นอะไรแบบเนี้ย ทาน้ำดินเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วก็ทำการประกบนะคะ ตอนประกบนี้ก็ประกบให้แน่นอย่าให้มีเอ่อเหมือนช่องอากาศนะคะ เพราะว่ามันจะแตกได้อะไรได้ ฝนก็กดเข้าไปให้สนิทเลย กดกดเข้าไปแล้วก็ ปาดทั้งสองข้างให้ติดกันเลยนะคะ ปาดให้ติดกันให้สนิทที่สุดเท่าที่จะสนิทได้นั่นแหละ เอาให้แบบแน่นๆ ทีนี้เราก็มาดูรายละเอียดค่ะ ถ้าเราชอบความดิบความเถื่อนความถึกความใหญ่ความทนของมัน จะแบบนี้เลยก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเอออยากให้มันบางมันอะไรกว่านี้ ดินมันยังเปียกอยู่มันยังบีบได้นะคะ ก็บีบแต่งทรงมันได้ บีบให้มันบางขึ้น บีบให้มัน เอ่อเป็นรูปทรงที่เราต้องการอย่างเงี้ยก็ทำตอนนี้ได้ค่ะ เพราะว่าแห้งกว่านี้ก็ทำไม่ได้แล้ว หรือว่าจะรอให้มันหมาดแล้วก็เอาอะไรมาขูดมาปาดมาตัดมาแกะสลักได้ทั้งนั้นค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการตกแต่งชิ้นงานนะคะ ก็แต่งเอาที่เราพอใจนั่นแหละ อุปกรณ์ก็หา อะไรก็ได้ค่ะที่มันใช้ได้ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดอันไหนมันใช้แล้วได้ผลเราชอบอันไหนก็ทำไปเลยค่ะอันเนี้ยเห็นไหมฝนชอบอันนี้มากเพราะว่ามันคม โดยปกติมันเอาไว้ใช้อะไรขูดมะพร้าวไงขูดมะพร้าว มะพร้าวที่มันทำหามอะมะพร้าวแก่ก็ได้อันนี้มันมาขูดขูดตกแต่งชิ้นงานใช้ดีมากเลยชอบสิบบาทคุ้มคุ้ม แหมอยากเอาไปขายฝรั่งจังเลยอะที่เมืองนอกไม่มีนะเนี่ยมีอีกแบบหนึ่ง ฝนทำงานฝนว่าฝนทำไปฝนทำไปคิดไปนะส่วนมากไม่มีแผนคร่าวๆในหัวแต่ก็ไม่ได้เป๊ะๆอะไรเงี้ย ก็ ทำไปเรียนรู้ไปค่ะ
งานที่ทาไว้ก็เริ่มจะแห้งแล้วค่ะ คิดว่าอาทิตย์หน้าก็น่าจะเผาได้
ทำงานศิลปะมันสอนให้รู้เรารู้จักรอ เนาะมันไปเร่งขบวนการไม่ได้ก็รอค่ะก็กลับบ้านไปทำนู่นทำนี่
คือแดดมันดีก็อย่าให้เสียเปล่านู่น เนื้อแดดเดียวติดมัน หมักด้วยน้ำปลาอย่างดีน้ำตาลหน่อยแป้งนัวหลายๆ <laughs> รอข้าวเหนียวร้อนๆทีนี้